ผู้หญิงเนี่ยแก่ง่ายแต่ตายยากนะคะ เรื่องนี้จริงหรือเปล่านะคะคำตอบก็คือเล่นสารเสพติดนะคะ มากกว่าคุณผู้หญิงค่ะ มีอายุที่ยืนกว่าสภาพร่างกายแข็งแรงกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับอาจารย์แอริสอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์จะมีเรื่องของสถิตินะคะ ว่าผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยใครนะคะที่มีอายุยืนมากกว่ากันนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์มีคำตอบมาให้ค่ะจะมีคำพูดติดปากอยู่เสมอเลยนะคะ ว่าผู้หญิงเนี่ยแก่ง่ายแต่ตายยากนะคะ เรื่องนี้จริงหรือเปล่านะคะคำตอบก็คือจริงค่ะ ผู้หญิงเรานะคะ ตามสถิติสัดส่วนแล้วผู้หญิงจะอายุยืนมากกว่าผู้ชายค่ะ เพราะสี่ข้อหลักๆนี้นะคะ อาจารย์จะมาบอกค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือตามสัดส่วนของผู้หญิงและผู้ชายนะคะ ผู้ชายเนี่ยจะดื่มเหล้านะคะ ดูดบุหรี่แล้วก็มีการเล่นสารเสพติดนะคะ มากกว่าคุณผู้หญิงค่ะทำให้มีการบั่นทอนนะคะ สภาพร่างกายนะคะ มากกว่าคุณผู้หญิงนะคะทำให้ผู้หญิงเนี่ยมีอายุที่ยืนกว่าสภาพร่างกายแข็งแรงกว่าค่ะ ข้อสองนะคะคุณผู้หญิงนะคะก็จะใช้ชีวิตอยู่ในขอบเขตที่ค่อนข้างปลอดภัยนะคะ ไม่มุทะลุดุดันนะคะ หรืออยู่ในโซนที่อันตรายเหมือนคุณผู้ชายนะคะ คุณผู้ชายเนี่ยเขาก็จะมีความกล้าเสี่ยง เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย เอาไงเอากันนะคะ มากกว่าคุณผู้หญิงนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ การทำร้ายร่างกายหรือการถูกฆาตกรรมนะคะ มากกว่าคุณผู้หญิงค่ะ ก็ทำให้คุณผู้หญิงเนี่ยมีสัดส่วนอายุยืนกว่านะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตปลอดภัยกว่าคุณผู้ชายค่ะ ข้อสามนะคะ ผู้หญิงเนี่ยจะเป็นอารมณ์ที่โกรธง่ายและบริหารอารมณ์และจิตใจได้ดีกว่าผู้ชาย ดังนั้นจึงไม่ค่อยมีปัญหารุนแรง หรือมีการแสดงอารมณ์อะไรกับใคร ก็จะมีสุขภาพจิตที่ดี แล้วก็มีอายุที่ยืนยาวค่ะ และข้อสี่สุดท้ายนะคะ ผู้หญิงมีแนวโน้มที่จะรักสวยรักงาม รักษาสุขภาพ แล้วก็ดูแลตัวเอง ดูแลเรื่องความงามผู้หญิงจะดูแลเรื่องการควบคุมน้ำหนัก การกิน การบริหารร่างกาย ทำให้ร่างกายเราเนี่ยสวยและสุขภาพดีตลอดเวลา ทำให้ผู้หญิงเนี่ยมีสุขภาพดีและอายุยืนกว่าผู้ชายนั่นเองค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไขข้อสงสัยนะคะ ว่าทำไมผู้หญิงถึงมีสัดส่วนที่อายุยืนมากกว่าผู้ชายนะคะ แล้วก็ที่บอกว่าผู้หญิงเนี่ยแก่ง่ายแต่ตายยากเนี่ยมันมาจากอะไรนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ